สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมนะครับ วันนี้เรามา เที่ยวที่สกายวอล์ค เชียงคานนะครับสกายวอล์คเชียงคาน
อธิษฐานเอาเด้อน้องๆเอ้ยอีกีมีเบิดแล้ว
สกายวอล์คเชียงคานนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของ เมืองเลยในตอนนี้นะครับ เป็นสถานีแรกที่เรามาถึงนะครับ เดี๋ยวสถานีต่อไป จะไปที่แก่งคุดคู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมบรรยากาศข้างในเลยครับ โอเคเดี๋ยวพบกันครับ ครับ สวัสดีนะครับ อันนี้บรรยากาศอยู่ที่สกายวอล์กนะครับ เชียงคานสกายวอล์คเชียงคานนะครับ เมืองเลย นะครับ พาเด็กมาทัศนศึกษานะครับ วันนี้ อ่า ดูครับดูบรรยากาศ โอ้ย ผมก็ไม่กล้าเดินครับ สูง อู้ กลัวครับ นี่ โอ้ยโอ้ย กลัวกลัวกลัวครับกลัว <laughs> กล้าเดิน
ไอ้ตูนพอดกูเจอเม็ดน้อง
ครับเดี๋ยว
เสียวเสียวมากเลยทุกคน กลัวไหม ไม่กลัวนะครับ เร็วย่านบ่
อยู่รับมือ
อ่านะครับ นักเรียนเก่งกว่าครูเยอะ ครูกลัวนะครับ กลัว ได้เดินยองเอา
มาแล้ว
อ่าดูบรรยากาศนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง อ่า ดูบรรยากาศนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ค่อนข้างเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ อ่านะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เชิญชวนนะครับ นักท่องเที่ยว นะครับ ท่านใด ที่อยากจะมาชมนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็มาได้ครับ ถนนการสัญจรก็ ถือว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับ มีการก่อสร้างถนน สำหรับ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับ สูง สูงมากนะครับอ่านักเรียน มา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  ครูถ่ายวิดีโออยู่ ไปดูเด้อสภาพใครเป็นยังไงอะ มามามาเร็วเร็ว เดินเอาเดินเอา ใครน้ำหนักเยอะเดินก่อนอย่าเพิ่งไปรวมกัน เอาสามัคคีคือพังเนาะไม่เคยได้ยินติ ช่วงนี้เราอย่าสามัคคีกันมาก เดินแผ่นใครแผ่นเราเด้อ
สิไก่ได้
ไปมัน ไปมากลัวไหม
ตอนแรกๆกลัวค่ะตอนนี้เฉย
กลัวไหม ตอนนี้เฉยๆน้ำใสกลัวไหม
ๆ
ไม่กลัวเนาะ เออไม่กลัวแล้วถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายแล้ว
เน่
อ่ะไปไปเดินเดิน โอ้ยย่านเด้พี่น้องเลย งามว่าเคยย่างก็ได้ย่างได้ในครั้งแรกในชีวิต อุ้ยสูงมากครับ นู่น อ่าบรรยากาศนะครับบรรยากาศเดินมาเรื่อยๆอ่ะครับ อ่ะ เป็นไงครับเป็นไง อ่าทำไมทำไมต้องคานอ่ะ
มันสั่น
มันสั่น
มันสั่นค่ะ
เออมันสั่นมันสั่น
ย้อน
<laughs> บอกแล้วว่าใครน้ำหนักเยอะให้เดินออกก่อนเขา
สามัคคีคือพังดูจะไป
สามัคคีคือพังเคยได้ยินไหม
เคยค่ะ
เว้ยแต่คู่กระยองเอาสัว เว้ยแคทแคทไปก่อนไปก่อน แคทไปก่อนแคท
ยังครับยังครับ
กลัวอยู่กลัวอยู่
โอเคไปนะด็อกเตอร์กูย่านผมไม่ย่านครับ
เอาไปไปอู้มีคนเก่งๆเว้ยเนาะ โอ้ยสุสัน กลัวกลัวกลัวครับกลัว เป็นไงมาแมม กลัวไหม กลัวไหม กลัวอยู่เนาะ อืมเสียงอะไรอ่ะอืม เอามาดูครับอีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง อ่า บรรยากาศนะครับภูเขา อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเคโอ้สวยงามครับ สิ้นสุดทางเดินแล้วครับ นะครับ จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับ เดินมา โอ้เก่งแท้ ใครไม่กลัวในเก่งจังเลยเนาะ
ล่าเด้อระวังเดี๋ยวที่เย็นเก่งคนจะสูง มันบ่ล่า
อ่ะ ผมเป็นไงย่านปะ
บอครับ
โอ้เก่ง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  ครั้งที่สองแล้ว อ่ะนะครับครั้งที่สองแล้ว นักเรียนเก่งกว่าครูอีก อ่ะสิ้นสุดแล้วครับ นี่สิ้นสุดแล้ว โอเค ครับ ปลอดภัยแล้วครับ อ่านะครับ
หยุด โอ้ย
อืม
ไอ้พี่โกไวไฟนอกจาก กูไปบอกยุ่งมาไฟอะไรนะช็อตตบเลย
เอากลับบ้านได้นะคนไหนที่จะเอารองเท้ากลับบ้านก็กลับบ้านได้เลย
อ่าบรรยากาศนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับอ่า ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ของเชียงคานตอนนี้นะครับ
เอาคนไหนที่จะฝากอาหารน้ำดื่มไว้ที่ในเต็นท์
สกายวอล์กนะครับสกายวอล์คเชียงคาน
นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
ตรงนี้นะครับมีที่ถ่ายภาพให้
อ่าน้องๆผู้ใดมาฝากอาหารน้ำดื่มไว้ทางนี้ก็อย่าลืมมาเอาเด้อ
เป็นที่ระลึกให้อย่างสวยงามนะครับ
เอาช่วงเกิบเอากลับบ้านได้เด้อเอาไปให้พ่อให้แม่มายางที่ กระจายไปคาโรด
เอาเอาไปให้แม่ใหญ่นอนอันอุ่นอันหน้าหนาวเนาะไปมาหน้าหนาวแล้วสุกแล้วก็นอนเด้อ ไข่ไข่กันหนาวได้
เอาอย่าลืมเด้อน้ำอาหารเครื่องดื่มแบบฝากไว้ตั้งไว้ก็เอากลับไปนำเด้อ
อ่าสถานีนี้นะครับขอ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปสถานีต่อที่เชียงคานนะครับ
เจ้าคนแก้กันระวังเด้อเงินเล็กน้อยมาก่อนเด้อ
ต่อที่แก่งคุดคู้นะครับเดี๋ยวพบกันที่แก่งคุดคู้ครับ